การทำหนังปูนมันเหมือนการเรียนรู้อะ
อืม
ไม่ได้หมายถึงเราเรียนรู้เทคนิคการทำหนัง
อืม
เราเรียนรู้ชีวิตและสิ่งที่เราอยากจะพูดเรียนจะเล่ามันทำให้เรารู้จักคนมากขึ้น โอเคสวัสดีครับปูนนะครับปณิธานบุญทลิกครับเป็นผู้กำกับอิสระครับผมทำทั้งโฆษณาแล้วก็ทำภาพยนตร์ด้วยครับ
อะไรที่แบบว่า ทำให้ปูนมันหลงไหลที่จะเป็นผู้กำกับหรือการที่จะอยู่ในการทำงานหนังหรือโฆษณานี่วะ
อืม จริงๆย้อนไปตั้งแต่ คือเริ่มทำหนังเรื่องแรกตั้งแต่มัธยมครับพี่มัธยมคือมสองมั้งมสองคือแต่ก่อนมันที่โรงเรียนมันจะมีแบบชมรมโสตอะไรเงี้ยของโรงเรียนก็ สมัยนั้นคือมันเป็นสมัยที่แบบเริ่มแรกที่แบบเขาเริ่มฮิตทำหนังสั้นกัน
อือหือ
แล้วแบบว่าโรงเรียนมันจะมีแบบพวกแบบงานเทศกาลใช่ป่ะวันแม่วันพ่ออะไรเงี้ยฮะเราก็จะเห็นแบบพวกรุ่นพี่ที่ชมรมอะไรเงี้ยหรือพี่ชายเราอะไรเงี้ยก็อยู่ในชมรมเขาก็ทำหนังสั้นอะไรเงี้ย
อืม
เป็นรุ่นแรกๆคือแต่ก่อนมันก็อย่างมากก็คือแบบพวกงานโรงเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบรูปผสมเพลงเป็น presentation ใช่ไหมแต่เหมือนแบบมันเริ่มเข้าสู่ยุคที่แบบเขาเริ่มทำเป็นหนัง
อือหือ
เอ้ยเริ่มเล่าเรื่องอะไรเงี้ยแล้วเราเริ่มเห็นว่าแบบเอ้ย feedback ของการที่แบบมีงานโรงเรียนพวกเนี้ยในทุกๆปีอ่ะ มันเจ๋งหมายถึงว่าเจ๋งคือคนดูอ่ะมันมีคนดูแน่นอนเพราะว่าเด็กโรงเรียนแบบ
อืมอืมอืม
กี่พันคนอะไรเงี้ยดูแล้วก็แบบ enjoy กับมันอะไรเงี้ยแล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยหนัง มันสนุกว่ะ
อืม
เออก็เลยเริ่มถ่ายเล่นยุคนั้นก็เป็นยุคแบบยุคเริ่มเลยยุคเริ่มแบบกล้อง mini DV ที่แบบเทปเล็กดูเลยเทปเล็กที่แบบเราต้องเอาไป capture
อืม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 
เออ แล้วก็เอาไปตัดต่ออะไรเงี้ย capture เทป
การพูดว่า cap tape นี้เหมือนเราเพิ่งเห็นเพื่อนเราคนหนึ่งโพสต์นะพี่เมย์เพิ่งโพสต์เองว่าคำว่า cap tape นี่ต้องแบบว่ามันไม่มีใครรู้จักแล้วอ้าวถามน้องฝึกงานรู้จัก
อ่า ใช่ต้องยุคนี้
cap tape ไหม ไม่รู้จักแล้ว
รู้จัก mini DV ป่ะ
รู้จัก mini DV ไหม
เทปเล็กๆไม่
หรอ ว้าว
เออเอออยู่ในช่วงปลายๆของยุคนั้นก็คือยังใช้ไอ้ mini DV เนี้ยถ่ายอยู่ประมาณสักปีสองปีพอแบบมสามมสี่เนี่ยก็เริ่มมาเป็นแบบกล้องไอ้นี่แหละกล้อง Handycam ที่มันเป็น
power shot อะไรอย่างนั้น
เออเออใช่ใช่แล้วก็พวก
อืม
video camera ที่มันเป็นจอพับออกมาเนี่ยเล็กๆถือได้
นึกออกนึกออกนึกออก
เริ่มอัดลง
เออ
SD card หรือ hard disk ในกล้องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันเป็นยุคที่หนังสั้นเริ่มมา แบบเด็กเรียนมัธยมเริ่มรู้จักอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกค่ายหนังต่างๆที่แบบเป็นค่ายของเด็กมัธยมมาเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะค่ายเด็กมัธยมคือค่ายอะไร
เรา ประกวดหนังสั้น
อ่า
โครงการนั้นโครงการนี้อะไรเงี้ยก็คือจะเอาเด็กมัธยมด้วยกันเนี่ยแหละมาเวิร์กช็อปแล้วก็ถ่ายหนังเล่นกันอะไรเงี้ยฮะคือเราพอเราเริ่มทำสิ่งนั้นไปเรื่อยๆอ่ะ เริ่มอินกับมันคือมันเริ่มสนุกกับทุกอย่างเลยเริ่มสนุกกับทั้งกล้องทั้งการตัดต่อทั้ง เอฟเฟกต์ในสมัยนั้นที่ทำได้แค่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรเงี้ยมันสนุกไปหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยการเล่าเรื่องให้ใครสักคนฟังหรือมีใครสักคนได้ดูหนังเราอ่ะมันเป็น reaction ที่เรารู้สึกเห็นแล้วมันมีความสุขมากเลยมันแบบมันยิ้มอ่ะคือณวันนั้นที่เด็กมัธยมมันยังแบบมีกิจกรรมอะไรไม่เยอะเนาะพี่พอเราทำมันออกมาแล้วมันมีคนดูแล้วคนดูยิ้มหัวเราะเอาไปพูดเล่นกันอะไรเงี้ยมันสนุก แล้วเรารู้สึก happy มากอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบภูมิใจในตัวเองแหละอะไรเงี้ย ตอนนั้นมันไม่มีแบ่งหรอกพี่ว่าเอ้ย position ไหนใช่ไหม
เอง เออใช่ใช่แล้วเราความสามารถเราที่เด่นสุดตอนนั้นคืออะไร
ทำคู่กันไปทั้งกำกับและถ่ายเพราะว่าเหมือนยุคนั้นมันไม่รู้เรื่องเลยเนาะหนังทำยังไงอะไรเงี้ยก็คือแค่คิดเรื่องก่อนเอออยากเล่าเรื่องอย่างนี้คนนี้ไปเจออันนั้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยมีเรื่องเสร็จแล้วก็ทำสคริปต์ออกมาโง่ๆเป็นพิมพ์เป็นเทคอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วถ่ายก็ตอนนั้นเราก็สนใจกล้องด้วย
อืม
อยากถ่ายเองอยากได้มุมอย่างนี้อยากได้อย่างนั้นก็ถ่ายเองด้วยถ่ายเองก็กำกับเองด้วยอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบกล้องตั้งขาแล้วก็บีบ กันอะไรเงี้ยก็คือจะมีเพื่อนๆแหละเพื่อนๆก็คือช่วยทุกอย่างคือทั้งเราและเพื่อนก็เป็นทั้งกำกับและตากล้องไปด้วยกันทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย จริงๆ happy มากเลย
เออ
คือ เวลาผ่านไปเนาะ
อืม
เรามาทำงานในอุตสาหกรรมจริงๆอะบางทีมันก็มีบางอย่างที่แบบมันไม่ได้สด
อืม
มันไม่ได้สดเหมือนตอนนั้นที่เราทำเลย
อืม อืม
การดูอะไรพวกนั้นมันก็รู้สึกแบบเหมือนในช่วงเวลานั้นมันเป็นอะไรที่เรากล้าทำในสิ่งที่แบบไม่มีผิดและถูกจริงๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ แล้วมันสดอะมันคือคำว่าสดจริงๆอะสดแบบ ดูแล้วรู้สึกได้ว่ามันจริงใจมากๆเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ก็ชอบนะมันมีพลังอะฮะเวลา
พี่ก็มีเหมือนกันพี่ก็มีเหมือนกันสมัยอยู่ พี่จำไม่ได้มสี่มห้ามหกมปลายแหละช่วงมปลายอะ
อืมอืมอืม
เราก็เป็นเด็กสายนิเทศแล้วก็มีงานแต่ว่าไม่เหมือนกับปูนะปูนทำเป็นหนังเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ทำเป็นเหมือนกับ present ให้กับละครเวทีของโรงเรียนของรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
ประโยคหนึ่งจากน้องคนหนึ่งที่พี่ไปทำวิดีโอตัวนี้ให้อ่ะน้องเขาเขียนว่าเราภูมิใจกับงานชิ้นนี้ไม่ว่าใครจะว่ายังไง
อืม
เฮ้ย ย้อนกลับไปอ่านอ่ะสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกมากเลยก็คือความสัมพันธ์ที่เราเกิดในตอนนั้นอ่ะมันยังทำงานมาเป็นความรู้สึกที่ดีทุกวันนี้ได้อยู่อ่ะเออมันเลยเป็นจุดเล็กๆผสมผสมกันทำให้เรารู้สึกแบบว่าเออยังชอบกับการสร้างอะไรอย่างนี้ขึ้นมาเนาะ
อืมอืมอืม
อืม
มีผลจริงพี่รู้สึกได้ว่าการดูงานเก่าๆตัวเองอะหรือแบบ มันไม่ใช่การเห็นงานเนาะแล้วเราไปตัดสินเอ้ยมันดีไม่ดีแต่มันคือการที่แบบเราไปเอาความรู้สึกตอนนั้นมาอีกครั้งหนึ่งว่าเอ้ยเราจำได้ว่ะว่าตอนนั้นเราทำด้วยความรู้สึกอะไร
อืม เราหลงใหลในความสัมพันธ์ช่วงที่เราสร้างมันขึ้นมาแล้วผลตอบรับมันหรือหลงใหลในชิ้นงานกันแน่วะ
ทั้งสองอย่างอะ
สองอย่างนะ
ใช่ใช่คือมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า
อืม
feedback มันทำให้เรา proud อะไรเงี้ย
ใช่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 
หรือรู้สึกดีในช่วงวัยนั้นอะไรเงี้ย
เออ
มันก็เลยนำพามาสู่การที่เราอยากทำอีกเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันบังเอิญว่าเราสนุกกับการทำด้วยไง
อืม
พอยิ่งเราก้าวเข้าไปในยุคนั้นมันเป็นยุคแรกเริ่มอะไรเงี้ย
อืม
ที่มันยังไม่ได้มี professional อะไรที่มาสอนเราได้เยอะเหมือนทุกวันนี้ที่มี
อืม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 
YouTube หรือคน
นึกออก
<laughs> เยอะเยอะแยะอะไรเงี้ย
นึกออก
มันก็ทำให้เรารู้สึกอยากลองอีกอะไรเงี้ยอยากทำไอ้นี่อีกบ้างอยากทำไอ้นี่อีกบ้างไอ้นี่เป็นยังไงอยากลองทำตามเขาบ้างอยากลองใหม่ๆอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆมันมีอะไรที่น่าค้นคว้าเยอะอะไรฮะ
อืม อืม เออ ซึ่งกลับกันถ้าเกิดตอนนั้นเราทำไปแล้วเพื่อนเกลียดกันทะเลาะกันเราก็คงไม่รู้สึกดีแบบนี้ใช่ไหม
อืม ก็อาจจะแต่คิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นหมายถึงคือเอาเป็นว่าคือถ้า
อืม อืม
วัยมัธยมอ่ะ
อืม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 
ทุกคนน่าจะคล้ายๆกันว่าแบบมันทำด้วยความมันเนี่ยเฉยอะไรเงี้ย
นึกออก
คือทุกคนมารวมกันแล้วมันไม่ได้มีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูอยากกำกับมั่งว่ะกูอยากถ่ายมั่งว่ะอะไรเงี้ยทุกคนมาอยู่หน้ากองด้วยกันทำด้วยกันแล้วมันก็สนุกแล้วอะ
อืม อืม
บางทีเราไม่ต้องบอกว่าเอ้ยมึงทำไอ้นี่ให้หน่อยทำไอ้นี่ให้หน่อยกูขอทำไอ้นี่นะไม่ต้องมีแต่ว่า
อืม
สิ่งที่มันเกิดขึ้นไปเองอ่ะมันก็คือการเหมือนเพื่อนมารวมกันเล่นอะไรบางอย่างเหมือนมันเล่นเกมกันอะอะไรเงี้ยแต่มันแค่เป็นความสนุกอีกแบบนึงนะแล้วก็
อืม อืม
ทุกคนก็คือมันเป็นความรู้สึกที่ทุกคนเฝ้ารอเอาพุตมันอยู่อะว่าคือทำเสร็จออกมาแล้วแม่งสนุกอย่างเงี้ย
อืม
บางทีเขาไม่อาจจะไม่ได้ดูหรอกว่าหนังสนุกไหมหนังดีไหมอะไรเงี้ยแต่ มันได้ดูช็อตที่เราถ่ายตรงนี้แล้วมันรู้ว่าเราทำอะไรมาบ้างหรืออะไรเงี้ยแค่นี้มันก็ happy แล้วอะไรเงี้ยครับ
อืมพอยุคสมัยเปลี่ยนไป
อืม
ณตอนเนี้ย
อืม
พี่สอนหนังสือเด็กอยู่เนาะพี่สอนเด็กม.4
อืม
กับม.5 อยู่เด็กเนี่ยเป็นวิชาทำหนังเลยอ่ะรุ่นเรามีไหมวิชาทำหนังไม่มี
อืมไม่มีไม่มีไม่มีแน่นอน
โรงเรียนที่พี่ไปสอนหนังสืออ่ะก็คือ set up วิชานี้มาเป็นวิชาเลือกมาเลยก็ให้เด็กได้ทำหนังทีเนี้ย
อืม
ความเจ๋งของเด็กสมัยนี้ก็คือสิ่งที่ตอนที่ปูนทำอ่ะคือการลองผิดลองถูกมั่วซั่วแล้วก็มีรูปแบบใช่ไหม
อืม อืม
เชื่อไหมว่าเด็กม.4 ม.5 ได้รูปแบบมาตรฐานจากพี่ไปเลยดังนั้นเด็กม.4
อ๋อ
ม.5 ที่ผ่านคลาสพี่อ่ะ
อืมอืม
เขาแม่งทำหนังได้ในเวอร์ชั่นที่เทียบเท่ากับอุดมศึกษาหรือคนทำงานเลยแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเก่งกว่าหรือแย่กว่านะแต่แค่คุณได้รู้
อืม
process ที่มากมากเลย
อ่าเข้าใจ
เทอมหนึ่งพี่จับทำบท pitching อย่างเดียวเลยเด็กก็จะอยู่กับบทมากแล้วแบบโหเด็กรักบทของตัวเองมากแล้วก็ตอนสรุปงานตอนสิ้นเทอมว่าแบบเทอมสองอยากเรียนอะไรพิเศษอยากเห็นมันเป็นจริงแล้วว่าเป็นยังไง
อ่า อืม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  อืมอืม
พี่ว่าเราพี่น่าจะสร้างสิ่งเนี้ยคล้ายๆกันอยู่ที่ปูนได้รับมาบนเวอร์ชั่นที่จริงจังขึ้น
อ่า เออเออก็ดีพี่
เพราะมีเกรดด้วยแต่เกรดด้วยก็คิดว่าอาจพี่อาจจะสร้างเด็กได้มั้งไม่รู้ดิ
เออเออ อืมจริงพี่เพราะว่าคือแต่ก่อนอ่ะคนที่เอาอย่างปูนกับโรงเรียนปูนอ่ะมันก็จะมีแค่กลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวนะที่อยากทำหนังหรือกลุ่มอื่นๆที่อยากที่ทำเองบ้างอะไรเงี้ยก็มีมันเป็นสิ่งที่ เหมือนเราต้องตามหาเองมากกว่าแต่การที่พี่ทำอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันดีนะมันอย่างน้อยมันเป็นทางเลือกหรือมันเป็น inspire อ่ะมันถึงวันนี้มันไม่ได้ทำอะไรให้เด็กแบบรู้
อืม
process ของหนังขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันอย่างน้อยที่สุดมันให้เด็กได้ลองทำแล้วก็มี inspire ตรงนั้นนะ รู้สึกว่าคนดูอะไรที่มันดูง่ายขึ้นนะ แล้วก็สั้นสั้นลงตามแพลตฟอร์มที่มันเปลี่ยนไปนั่นแหละ
อืม
คือยุคนี้เขาบอกว่าคอนเทนต์อะเป็นสิ่งสำคัญเนาะหมายถึงว่า มัน
Content is king เนาะอืม
ใช่ใช่มันไม่ใช่ว่าแบบเรา ต้องเล่าสั้นหรือยาวหรืออะไรแต่มันคือคอนเทนต์อะไรเงี้ย คือฟอร์มของหนังโฆษณามันต่างกับภาพยนตร์อยู่แล้วตรงที่โฆษณามันค่อนข้างจะเล่า storytelling เป็นคอนเซปต์ ใหญ่ๆหนึ่งก้อนอะไรเงี้ยฮะ คือรู้สึกว่าทุกวันนี้สิ่งที่คนดู เริ่มเปลี่ยนไปสำหรับปูนอะมองว่าเขามองหนังโฆษณาเป็นอะไรที่สนุก
อืม
และได้สาระด้วยมันจะไม่ใช่ยุคที่หนังโฆษณา force ให้เราดูหรือว่าเป็น propaganda ต่อเราแล้วอะไรเงี้ยฮะ
อืม
สื่อมันเป็นอะไรที่ คนเลือกดูใช้คำนี้แล้วกันคือหนังทุกวันเนี้ยไม่ว่าจะเป็นโฆษณาหรือหนังอะมันเป็นสิ่งที่คนเลือกดูมากขึ้น
อืม
เลือกดูมากขึ้นหมายถึงเขาดูเฉพาะสิ่งที่เขาอยากดูอะไรเงี้ยมันต้องมีคอนเทนต์อะไรบางอย่างที่คนเรา เห็นในสิ่งเดียวกันนะฮะว่ามันน่าดูมันน่าสนใจอะไรเงี้ย
อืม อืมปุ๊บ
มันก็แปรผันตามสังคมแหละครับพี่
ปุ้นกำลังจะบอกว่ามันนี้ชั้นเชิงการเล่ามากขึ้น
อ่า
ละเอียดมากขึ้นจริงใจมากขึ้นเกี่ยวข้องกับเขามากขึ้น
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
เออคือคำที่พี่พูดเมื่อกี้ก็ค่อนข้างใช่นะสำหรับปูนมองว่าความว่าจริงใจจริงใจที่เนี้ยมันอาจจะพูดถึงความเป็น
อืม
realistic
อืม
ของคนนะฮะ คือเดี๋ยวนี้เรา set up อะไรเยอะ
อืม
มันคนดูจะเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันไม่จริง
อืม
เลยทางที่เราก็ present สิ่งที่มันเป็นเรื่องจากเรื่องจริงนะ
อืม
หรือเป็นเหตุการณ์จริงอะไรเงี้ยแต่คนดูมักจะ จับจุดมันง่ายขึ้นมากๆเลยว่าไม่
อืมใช่
touch อะไรเงี้ยใช่
อ่ะพี่รู้สึกว่าคนในปัจจุบันเนี่ยเหมือนกับว่าการศึกษาที่พัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาการได้รับข้อมูลที่เขามากขึ้นน่ะมันทำให้เกิดความ
อืม
อัตโนมัติเองอ่ะที่ดูแล้ว ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเฮ้ยอันเนี้ยใช่สัมผัสได้
อืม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 
ซึ่งภาพรวมแล้วอ่ะสื่อใดที่ทำเนื้อหาได้แยบยลได้จริงใจหรือมีความเกี่ยวข้องสนุกใช่ไหม
อืมอืมอืม
แล้วเราเชื่อมโยงเป้าหมายไปด้วยได้คำว่าสนุกเนี่ยไม่ใช่แค่ความบันเทิงหรือตลกโปกฮานะคำว่าสนุกก็คือไม่ว่าจะเป็น
อืม ใช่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 
dramatic นู่นนี่นั่นเรานิยามคำว่าสนุกนั้นได้ตามช่องของหนังอะไรอย่างนี้ไปคนเรามันผ่านยุคสมัยมามันก็เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้มาแล้ว
อืมอืมอืม อธิบายคำว่าสนุกมากขึ้นสำหรับเมื่อกี้ที่ปุณบอกแล้วกันนะคือคำว่าสนุกของปุณเนี่ย สำหรับปูนคนเดียวนะกันครับเป็นความคิดส่วนตัวนะคือเวลาที่เราจะทำหนังอะปูนมองว่าไม่ว่าจะยุคไหนเราต้องดูธรรมชาติของคนอะไรเงี้ยคือปูนเป็นผู้กำกับที่ทำหนังเล่าเรื่องนี่แหละส่วนหนึ่งที่ material หลักของตัวเราเลยอะมันคือการสังเกตคนในปัจจุบันหมายถึงว่าสังเกตเพื่อนเราสังเกตคนรอบตัวสังเกตสังคมที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ย แล้วเรา capture moment บางอย่างที่เราเห็นอะออกมาขยายมัน คือความสนุกนั้นนะของปูนมันหมายถึงการที่
อืม
เราหยิบเรื่องบางเรื่องมาเล่าอย่างจริงใจ
อืม
คือความสนุกของปูนมันอาจจะไม่ใช่ความสนุกในแบบที่โชะชะโบ๊ะบะหรือว่าสนุกด้วย rhythm หรือ beat ของหนังอะไรเงี้ยคือสิ่งนั้นก็ดีในแบบนั้นแต่สำหรับปูนนะปูนมองว่าความสนุก ในรูปแบบปัจจุบันที่คน ให้ค่ามันมากขึ้นนะ
อืม
เราลองสังเกต TikTok หรืออะไรเงี้ยก็ได้ครับ TikTok Reel หรืออะไรที่มันเป็น short video อะไรเงี้ย ทุกคนสนุกและ enjoy และแชร์กับสิ่งที่มันเป็น realistic มากๆนะใช่ไหมทั้งที่บางทีมันแม่งเป็นเรื่องของคนธรรมดาคนหนึ่งที่กำลังทำบางสิ่ง
อืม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  อืม อืม
แต่มัน realistic มากมันสนุกด้วย character ของตัวเขาเองด้วยสิ่งที่เขาทำด้วยเอฟเฟกที่กระทบกับเขาอะไรเงี้ย
อืม อืม
ผมก็เลยรู้สึกว่านั่นนะคือความสนุกในนิยามของปูนในเวลาที่เราจะทำหนังสักเรื่องที่จะเล่าเรื่องหนังอาจจะไม่ได้สามารถทำให้มัน realistic ได้ในระดับนั้นหรอก
อืม
แต่เราก็ เหมือน เรายกความรู้สึกเหล่านั้นอะมาเล่าเป็นหนัง
อืม
คือเดี๋ยวนี้มันจะมีคำว่าโลกสวยอะไรเงี้ยใช่ไหม
อืม
หรือว่า <laughs> อะไรต่างๆพวกเนี้ยที่มันเกิดขึ้นคือมันไม่ผิดเลยฮะเพราะว่า สถานการณ์ปัจจุบันเป็นยังไงเรารู้ดี
อืม
ชีวิตเราเจออะไรทุกวันเรารู้ดีอย่างเงี้ยบางทีสิ่งที่มันสวยงาม ไม่ผิดนะครับหมายถึงว่าไม่ผิดเลยจริงๆแต่แค่ มันย้อนแย้งกับความรู้สึกเราอะเราเลยต่อต้านมัน แต่ว่าถ้าคอนเทนต์ต่างๆที่มันจริงมากๆเหล่านั้นน่ะ แน่นอนว่าคนเรามันสัมผัสได้จริงๆว่า มันจริง มันมีความสุขมันทุกข์นะอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นธรรมชาติของคนที่ comfortable มากกว่าที่จะเสพสื่อเหล่านั้นอาจจะใช้คำว่าสิ่งที่คนดูอยากดูมากกว่า
อ่ะ
มันเป็นอะไรอะไรเงี้ยมากกว่าแล้วสิ่งที่มันเอฟเฟกต์ต่อเขามากกว่าอะไรเงี้ยในทางจิตใจแล้วกัน
อืม
อาจจะไม่ได้ในทางเชิงผลลัพธ์แต่ในทางจิตใจ อะไรเงี้ย ก็ยังคงเป็นหนังเล่าเรื่องอะพี่
อืม
ยังเป็นหนังเล่าเรื่องที่ เล่ามุมมองชีวิตคนอะ
อืม
คือตัวปูนเป็นคนที่ชอบดูอะไรที่มันเป็นแบบ side story ของชีวิตคนอยู่แล้วมั้ง อะไรก็ตามที่เขาเล่ามุมมองคนออกมาได้จริงๆอะคุณก็ดูหมดฮะ
อืม
ก็ยังเป็นสื่อที่ปูนรู้สึกว่าดูหมด แต่ไม่ใช่ว่าปูนไม่ดูอะไรที่มันสั้นๆเร็วๆนะก็ดูก็สนุกนะแต่ปูนอาจจะอยู่กับมันได้ไม่นานอะไรเงี้ยหมายถึงว่า
อืมอืม
รูดดูมันสัก10 นาทีอะไรเงี้ยก็คือเต็มที่แล้วแล้วก็แบบพอกับมันอาจจะไปดูอย่างอื่นอะไรเงี้ยเป็นหนังที่เล่าเรื่องเป็นโฆษณาที่เล่าเรื่องอะไรเงี้ยมันก็ยังทำให้ปูนหยุดดูมันอยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยครับ คงทำหนังฮะหนังไม่ว่าจะเป็นหนังสั้นหรือว่า หนังยาวหรือสารคดีก็ได้อะไรเงี้ยอะไรที่มันเป็นการเล่าเรื่อง คือตัวปูนเองตอนเนี้ยสนใจในกับเรื่องความเชื่อฮะ
อืม
ความเชื่อของ ความเชื่อนี่ไม่ได้หมายถึงว่าไม่ได้หมายถึงเรื่องไสยศาสตร์ขนาดนั้นนะแต่มันมีส่วนเกี่ยวแหละแต่ปูนเป็นคนที่สนใจเรื่องความเชื่อที่มันกำลังจะหายไปตามยุคสมัย
อืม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 
คือเราเป็นตอนนี้มันอายุ30อะหมายถึงว่ามันเป็นเกือบจะกลางคนแล้วอะไรเงี้ยครับมันเราได้เริ่มได้เห็น สิ่งที่เคยมีมาตอนเด็ก สิ่งที่กำลังหายไปกับรุ่นปู่ย่าอะไรเงี้ยแล้วก็มาสู่ยุคต่อไปที่ เด็กรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักแล้วอะไรเงี้ยมันเริ่มมีสิ่งที่แบบเหลื่อมหายไปช่วงเนี้ยเยอะความเชื่อบางอย่างของคนไทยอ่ะก็มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยแหละในเรื่องความเชื่อต่างๆอะไรเงี้ยคือทุกประเทศมีนะครับแต่ว่าความเป็นไทย มันก็มีเสน่ห์ของตัวเองอยู่ตรงเนี้ย
อืม
สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราพูดได้เยอะแล้วเราเล่าได้เยอะอะไรเงี้ย มันพูดยังไงดีอะมันเหมือนเป็นมนต์ขลังบางอย่างที่มันค่อนข้างที่จะ surreal ประมาณนึงในชีวิตของคนเราแล้วเราเติบโตมากับช่วงเวลานั้นอะ มันเป็นความงดงามบางอย่างมันเป็น magical บางอย่างของ
อืมอืม
วัยที่เราถูกสอนเราถูกเติบโตมาด้วยวิธีการเหล่านี้ฮะ
อืม
มันเลยทำให้เราเป็นเราอย่างนี้ มันอดตั้งคำถามไม่ได้ว่าแล้วเด็กยุคใหม่อะที่โตมาในยุคของความเป็นวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเต็มรูปแบบแล้วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
วิธีคิดอะไรทุกอย่างของเขามันเปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืม
ก็ความเชื่อมันก็เลยเป็นคำใหญ่ๆที่ปุ่นทำงานกับมัน
ดีนะดีนะมันเกิดจากสิ่งที่เรารู้สึกกับมันตั้งคำถามกับมันแล้วก็อยากจะเอามา
ใช่ใช่
การทำหนังอ่ะมันไม่ใช่การเล่า100%หรอกมันเป็นการ research ไปในตัวด้วย
ใช
เหมือนไปได้ทบทวนสิ่งคำถามของเราแล้วก็ถ่ายทอดมาไปพร้อมๆกันแล้วออกมาเป็นงานชิ้นหนึ่ง
่ อืมอืม
เพราะเชื่อว่ามันอาจจะไม่ได้แบบว่า100%แล้วถึงจะทำมันสำเร็จมันอาจจะต้องมีระหว่างทางอาจจะต้องตั้งคำถามด้วยใช่ไหมเพราะทุกอย่างมันดูแบบมันดูน่าสนใจแล้วก็ดู
ใช่ ใช่ใช่
mystery แล้วก็ดูต้องหาคำตอบในระหว่างการทำงานด้วย
อืม การทำหนังของปูนมันเหมือนการเรียนรู้อะ
อืม
คือมันเลยทำให้เราทำได้เรื่อยๆไม่ว่าเราจะ
อืมอืมอืม
ทำในหน้าที่การงานว่าเราทำโฆษณาหรือเราทำโปรเจกต์ตัวเองเป็นหนังหรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆคือรู้สึกว่าสิ่งที่ทำให้เรายังทำมันได้ทุกวันนี้มันคือการเรียนรู้อะ ยิ่งเราทำหนังเรายิ่งต้องศึกษาเราต้องเรียนรู้นี่ไม่ได้หมายถึงเราเรียนรู้เทคนิคการทำหนังนะ
อืม
เราเรียนรู้ชีวิตและสิ่งที่เราอยากจะพูดเรียนเล่ามันทำให้เรารู้จักคนมากขึ้นรู้จักวัฒนธรรมมากขึ้นรู้จักตั้งคำถามและหามุมมองอื่นๆมากขึ้นอะไรเงี้ยการดูหนังก็เหมือนกันอะไรเงี้ยสำหรับปูนะปูรู้สึกว่า
อืม
มันคือการที่แบบโหมหัศจรรย์มากเลยที่ทุกคนกำลังเล่าเรื่องของตัวเองในมุมมองของตัวเองที่บางทีเราอาจจะมองในมุมเดียวกับเขาหรือไม่ก็ตามอะไรเงี้ยแล้วเราได้เจอสิ่งใหม่ๆตลอดอะไรเงี้ย มัน magic มาก
การเรียนรู้มันทำให้เราเพิ่ม material เนาะ
ๆใช่ใช่ใช่
เพิ่ม material เพิ่ม เชื้อเพลิงแล้วก็เพิ่มสสารอะไรบางอย่าง
อืม
ในการเรียนรู้ของมันเข้ามาแล้วก็ใช้งานของมันผสมผสานกันไป
ใช่ครับ
เออ พี่เคยพูดคำพูดหนึ่งกับคลาสนักเรียนพี่คำหนึ่ง สิ่งที่พูดไปมันอาจจะไม่ได้ถูกหรอกแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่สร้าง motivation ให้เขาตระหนักถึงสิ่งนี้ได้
อืม
พี่ถามเด็กๆไปว่า ใครตอบได้บ้างว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดของมนุษย์
อืม
เด็กก็จะตอบไปว่านู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นตามความเข้าใจพี่บอกไปว่าการเล่าเรื่อง
อืม
การเล่าเรื่อง ยังไงอะพี่ มนุษย์อะ มันเล่าเรื่องในยุคหนึ่งเพื่อที่จะรวมตัวกันเป็นหมู่บ้านเป็นชนเผ่า
อืม
มันเล่าเรื่องกันมันเล่าว่าเราควรทำอย่างนี้นะเพราะแบบนี้นะมีเทพเจ้าแบบนี้นะแล้วเราจะได้สิ่งนี้นะเราเล่าเรื่องราวต่างๆนานาจนเรารวมเป็นกลุ่มก้อนที่เป็นเมืองได้
อืม
จากเมืองปุ๊บเราเล่าเรื่องสร้างความเชื่อสร้างความเป็น คิดเห็นเหมือนกัน และเกิดเป็นอาณาจักรได้แล้วก็เกิดเป็นประเทศได้ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกิดจากการเล่าเรื่องทั้งสิ้นเลยแยกแยะนะกฎก็คือการปกครองนะแต่วิธีการที่จะสร้างให้มันเกิดเป็นอาณาจักรได้หรือการที่จะเกิดความยิ่งใหญ่ได้เนี่ยการเล่าเรื่องมีพลังมาก
อืม อืม
เด็กก็จะแบบว้าวซึ่งเรากำลังทำหน้าที่นั้นอยู่ในฐานะของคน
อืม
ทำหนังโฆษณาหรือคนผลิตสื่อ และเราก็ตั้งใจทำมันให้เกิดผลที่ดีด้วยเนาะ
ใช่ ใช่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 
<laughs> โอเคเราจะไม่มีความตั้งใจที่จะทำมันให้เป็นเรื่องที่เลวร้ายเกิดขึ้นกับผู้คนและสังคม
ใช่ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหมพี่คิดอย่างนั้นปูนก็คิดอย่างนั้นด้วย
ใช่แน่นอน
เพราะถ้าปูนคิดอีกแบบหนึ่งเราคงไม่มานั่งตรงนี้กัน
<laughs> แน่นอนแน่นอน
โอเคก็วันนี้ขอบคุณปูนมากที่มานั่งคุยกับพี่เนาะตรงนี้ก็จะขึ้นเฟรมดำละแล้วก็ขึ้น
ได้ครับ
ซูเปอร์ขึ้นว่าขอบคุณปูนเนาะโอเคขอบคุณทุกคนมากครับคัดครับ
โอเคได้ ขอบคุณมากครับ